สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU News คุยข่าวเด่นกับผม บูมวิสรุตมุ่งคำภาครับ
และหนึ่งกิรติยาวงศ์สารพีค่ะ
หลังจากที่เราหยุดยาวกันไปนะครับ คุณผู้ชมพี่หนิง
ค่ะ
สี่ วันรวดเลยนะครับ ไม่ทราบว่าคุณผู้ชมไปเที่ยวไหนกันบ้างนะฮะ
นะ
ยังไงก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับที่รับชมในช่องทางนี้นะครับ
ค่ะ
CRRU on Air Live นะครับ ก็เข้ามาพูดคุยนะฮะ เข้ามาทักทายกับเราได้นะฮะในช่องทางนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดนะฮะ แล้วก็วันนี้นะครับยังมีข่าวสารต่างๆมากมายนะครับที่มาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้วันพุธนะฮะ
ค่ะ
วันพุธวันที่เราทุกคนก็ต้องกลับมาปฏิบัติงานตามปกตินะพี่หนิงใช่ไหม
ใช่แล้วใช่นะคะหลังจากที่ทุกคนก็พักผ่อนกันเต็มที่แล้วนะคะสำหรับวันหยุดยาวนะคะ
อืม ครับ อ่าไปชาร์จแบตกันแล้วนะครับยังไงวันนี้เรามาเริ่มต้นนะครับข่าวเด่นในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับข่าวเด่นวันนี้นะครับเป็นข่าวของสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเราเนี่ยครับก็แหมถือว่าเป็นข่าวดีของเราอีกแล้วพี่หนิงคุณผู้ชมครับก็คือได้คว้ารางวัลชนะเลิศนะครับการประเภทสถานศึกษาดำเนินการสหกิจศึกษาดาวรุ่งนะครับภายใต้แนวคิดเรื่องการบูรณาการการเรียนการสอนกับการทำงานหรือว่า
ค่ะ
Work นั่นเอง Work Integrated Learning หรือ WIL นะครับโดยนะเครือข่ายส่งเสริมการพัฒนาสหกิจศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาภาคเหนือตอนบนแล้วก็มีพิธีมอบรางวัลและใบประกาศนียบัตรนะครับที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยนะครับซึ่งท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนวลนภาจุลสุทธินะครับผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายฐานะเลขานุการคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์
ค่ะ
CRRU WIL นะครับท่านอาจารย์ก็ได้เปิดเผยนะฮะว่าทางสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาร่วมกับสถาสมาคมสหกิจศึกษาไทยและเครือข่ายพัฒนาสหกิจศึกษา เก้า เครือข่ายนะครับกำหนดให้มีการคัดเลือกและตัดสินรางวัลสหกิจศึกษาไทยประจำปีการศึกษานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ค่ะ
ที่ผ่านมานะฮะ
ค่ะ หกสิบสามค่ะ
ใช่ไหมครับ หกสิบสาม นะครับ
ค่ะ
และสถานประกอบการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะฮะโดยสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายได้ส่งผลงานนะครับเข้าร่วมการประกวดคัดเลือกและตัดสินรางวัลสหกิจศึกษาดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับและทางมหาวิทยาลัยของเรานะครับได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทที่สองนะครับสถานศึกษาดำเนินการสหกิจศึกษาดาวรุ่งโดยจะมีการนะครับจัดพิธีมอบรางวัลและใบประกาศนียบัตรนะฮะณมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในวันที่
ค่ะ
หก สิงหาคมที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะด้านอาจารย์สุพันธ์วณิชปริญญากุลนะคะคณบดีสำนักวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะก็ได้กล่าวว่าสำนักวิทยาศาสตร์สุขภาพนั้นนะคะมีนโยบายให้จัดการเรียนการสอนภายใต้แนวคิดเรื่องการบูรณาการการเรียนการสอนกับการทำงานนะคะ Work Integrate Learning นะคะหรือ วิว มาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะนะคะเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการการเรียนกับการทำงานนะคะ
ครับ อืม
จัดการเรียนการสอนแบบผสม กันระหว่างการเรียนห้องเรียนกับการหาประสบการณ์ทำงานนอกห้องเรียนค่ะโดยการประยุกต์ใช้เทคนิคการสอนตามรูปแบบที่เหมาะสมตามเนื้อหานะคะ
ครับ อืม
โดยกำหนดรูปแบบการสอนนะคะหลากหลายรูปแบบนะคะอาทิเช่น
ครับ
การกำหนดประสบการณ์ก่อนการศึกษานะคะ แล้วก็การเรียนสลับกับการทำงานนะคะ แล้วก็สหกิจศึกษา การฝึกงานที่เน้นการเรียนหรือการคิดตามพฤติกรรมการทำงานค่ะ
อืม
นะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของหลักสูตรค่ะ ร่วมกับมหาวิทยาลัยและอุตสาหกรรมด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้น้องๆนั้นได้ประสบการณ์นะคะ
ครับ
แล้วก็ รูปแบบที่หกก็คือเป็นพนักงานฝึกหัดใหม่ค่ะสำหรับพนักงานฝึกงานนะคะ และรูปแบบที่เจ็ดก็คือการบรรจุให้ทำงานหรือฝึกเฉพาะตำแหน่งด้วยค่ะ
อืม
และแปดการปฏิบัติงานภาคสนามนะคะ
ครับ
ส่วนรูปแบบที่เก้าก็คือฝึกปฏิบัติจริงภายหลังเสร็จการเรียนทฤษฎีด้วยค่ะ
อื้อฮือ
นะคะ ก็เรียกได้ว่า
ครับ
โอ้โหได้
มีหลายขั้นตอน
ใช่ได้ทั้งทฤษฎีได้ทั้งหลักการปฏิบัติได้รูปแบบการทำงานประสบการณ์ที่ครบเลยนะคะ
ครับ ครับ
ด้านอาจารย์สุพันธ์เองนะคะก็ได้กล่าวว่าได้มอบหมายนะคะให้อาจารย์พันธนิตคำทานนะคะซึ่งเป็นประธานสาขาวิชาอาชีวะอนามัยค่ะและความปลอดภัยนะคะเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมดค่ะนะคะโดยเฉพาะสหกิจศึกษานั้นจะเป็นแบบเต็มรูปแบบนะคะผลงานที่ผ่านมาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าจนถึงปัจจุบันนะคะจึงเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์เลยนะคะที่ว่าในการพิจารณาในเรื่องของการได้รับรางวัลครั้งนี้ด้วยนะคะ จึงได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทสถานศึกษาดำเนินการสหกิจศึกษาดาวรุ่งค่ะจากการประกวดด้วยเครือข่ายส่งเสริมการพัฒนาสหกิจศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาภาคเหนือตอนบนค่ะ สำหรับสาขาวิชาอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยสำนักวิทยาศาสตร์สุขภาพนั้นนะคะก็เปิดจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมานะคะโดยในหลักสูตรมีกระบวนการปฏิบัติภาคสนามอย่างเข้มข้นตลอดทั้ง สี่ ปีเลยนะคะเพื่อให้การส่งเสริม
ครับ
ส่งสร้างเสริมประสบการณ์และทักษะทางวิชาชีพที่เหมาะสมนะคะ
อืม
ให้นักศึกษานั้นมีสมรรถภาพหลักก็หลักการเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพด้วยค่ะ
อืม
นะคะเป็นไปตามความต้องการของตลาดแรงงานนะคะ
ครับ
ทางนี้นักศึกษาของสาขาวิชาอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยรุ่นแรกนั้นออกได้ออกปฏิบัติงานสหกิจศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาแล้วจำนวน สิบ คนค่ะนะคะแล้วก็ในอีก แปด สถานสถานประกอบการในพื้นที่จังหวัดเชียงรายด้วยนะคะเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนด้วยนะคะจากหลากหลายประเภทอุตสาหกรรมโดยกระบวนการสหกิจศึกษานั้นนะคะในปีแรกนั้นทางคณาจารย์สาขาวิชานะคะ อาชีวะอนามัยและความปลอดภัยนั้นก็มีการเตรียมความพร้อมมีการอบรมในหลักสูตรนะคะทั้งอาจารย์ ได้นิเทศสหกิจศึกษาเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะคะแล้วก็มีความพร้อมต่อการปฏิบัติงานด้านสหกิจศึกษาด้วยนะคะอีกทั้งมีการวางแผนแล้วก็ติดต่อประสานงานค่ะนะคะการนิเทศงานสหกิจศึกษาและก็การวัดผลประเมินผลด้วยนะคะการจัดการ กิจกรรมอบรมหลักสูตรที่หลากหลายนะคะตามทักษะที่จำเป็นของเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพนะคะเพื่อที่ว่าให้นักศึกษานั้นนะคะเป็นการเตรียมความพร้อมทางวิชาการให้กับนักศึกษาอย่างเต็มที่แล้วก็เป็นการติดต่อประสานงานกับสถานประกอบการต่างๆเพื่อเป็นการศึกษาลักษณะนะคะการสร้างความเข้าใจกับอาจารย์พี่เลี้ยงจากสถานประกอบการด้วยค่ะเพื่อให้เข้าใจบริบทของตนเองแล้วก็ความพร้อมของนักศึกษารวมไปถึง
กลับมาอยู่กันต่อนะครับในช่วงของรายการ CRRU News คุยข่าวเด่นนะครับผมซึ่งในช่วงที่แล้วนะครับเราก็พูดไปถึงเรื่องนี้ในส่วนของสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพไปแล้วนะครับผมที่จะเข้ารับรางวัลในเดือนสิงหาคมนี้นะครับผม
ค่ะ
อีกหนึ่งข่าวนะครับก็เป็นข่าวของการปฐมนิเทศนักศึกษานะครับซึ่ง
ค่ะ
เราก็ได้มีการปฐมนิเทศนักศึกษาออนไลน์นะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นก็ถือว่าเป็นการ ปฐมนิเทศนะฮะรูปแบบใหม่นะฮะ New Normal อีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากที่เรามีการปฐมนิเทศนะครับนักศึกษาภาคปกติจันทร์ถึงศุกร์ไปแล้วนะครับเสาร์ที่ผ่านมาก็เป็นการปฐมนิเทศนะฮะภาคเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับผมซึ่งเราได้มีผู้มีเกียรตินะฮะได้เข้ามาเรียกว่าพบปะกับน้องๆนักศึกษานะครับทุกคนด้วยว่าจะเป็นมีใครบ้างครับพี่หนิง
ค่ะก็จะมีทางกองคลังนะคะแล้วก็สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีนะคะแล้วก็ในส่วนของส่งเสริมนะคะสำนัก
ครับ
ส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะคะแล้วก็กองพัฒนานักศึกษานะคะก็ได้เข้าพบปะให้ข้อมูลต่างๆนะคะในการที่จะ เวลาที่นักศึกษามาติดต่อนะคะแล้วก็ เป็นการแจ้งในส่วนของการทำงานแต่ละหน่วยนะคะว่าทำงานในเกี่ยวกับเรื่องไหนบ้างนะคะเป็นข้อมูลเบื้องต้นให้กับนักศึกษานะคะก็อย่างเช่นในส่วนของกองคลังนะคะนักศึกษาก็จะเป็นในเรื่องของการติดต่อการชำระค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะชำระค่าเทอมนะคะแล้วก็ในส่วนของสำนักวิทยาบริการก็จะเป็นในเรื่องของ
ครับ
ฐานข้อมูล
อืม
ด้านการสืบค้นข้อมูล
ครับ
นะคะรวมไปถึงการบริการห้องสมุดด้วยนะคะ
อืม ใช่แล้ว
ก็จะมีในส่วนของ ส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะคะก็จะเป็นในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับ
ครับ
การ
การลงทะเบียนเรียนอืม
ลงทะเบียนเรียนต่างๆนะคะแล้วก็การโอนย้ายนะคะ
ครับ
หน่วยกิตต่างๆนะคะอีกทั้งในส่วนของกองพัฒนานักศึกษานะคะก็มาให้ข้อมูลพบปะนักศึกษาในเรื่องของ วิธีการปรับตัวในการเรียนนะคะเงินทุนกองทุนเงินกู้ต่างๆนะคะที่จะเป็นสวัสดิการให้กับนักศึกษาด้วยค่ะ
อืม ครับ อ่าก็ถือได้ว่าเป็นการปฐมนิเทศนะครับ New Normal รูปแบบใหม่นะครับซึ่งนอกจากนี้นะครับเราก็ยังได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสอนชัยมุ่งไทยสงฆ์นะครับอธิการบดีก็ได้มากล่าวต้อนรับแล้วก็ให้โอวาทสำหรับน้องๆนักศึกษานะครับ
ค่ะ
ภาคเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับผมเชื่อว่านะครับมีทั้งรุ่นน้องนะครับแล้วก็รุ่นพี่ด้วยเพราะบางท่านก็ เรียน อ่า เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ เรียกได้ว่าเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเรานั้นนะคะเรามี
ครับ
รูปแบบการเรียนนะคะให้กับผู้เรียนได้เลือกเรียนตามความเหมาะสมด้วยนะคะ
อืม
อย่างบางท่านก็ต้องการที่จะศึกษาต่อนะคะแต่ไม่มีเวลาเรียนในวันปกติจันทร์ถึงศุกร์นะคะสำหรับระดับปริญญาตรีนะคะ
ครับ อืม อืม
เราก็มีเปิดในส่วนของเรียนวันเสาร์อาทิตย์ให้ด้วยนะคะ เป็นการขยายโอกาสทางการศึกษาด้วยค่ะ
ครับ ใช่แล้วนะครับผม ซึ่งหากว่าคุณผู้ชมที่สนใจที่จะเรียนนะฮะ ยังไงติดตามข่าวสารของการรับสมัครนะครับ ทั้งภาคปกติจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ภาคเสาร์อาทิตย์ด้วยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งเราก็จะมีการประกาศนะครับในการรับสมัครนะผ่านทางแฟนเพจของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายกันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นข่าวของการปฐมนิเทศนักศึกษานะครับในรูปแบบของออนไลน์วิดีโอสตรีมมิ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับทาง Facebook ของกองพัฒนานักศึกษาด้วยนะฮะทั้งภาคปกติจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ภาคเสาร์อาทิตย์เข้าไปดูได้เลยนะฮะว่าเอ๊ะบางทีข้อมูลบางอย่างเราอาจจะ
ค่ะ
พลาดไปหรือว่าเราอาจจะไม่เข้าใจก็กลับไปดูย้อนหลังได้
ค่ะมาถึงอีกข่าวหนึ่งนะคะ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะคะสำหรับน้องๆนะคะนักศึกษานะคะ ก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ขอเชิญชวนนิสิตนักศึกษาและบุคลากรทั่วไปนะคะ ที่มีความฝันอยากมีธุรกิจสตาร์ทอัพเป็นของตัวเอง แล้วก็มีไอเดียนะคะ มีความสามารถในการสร้างแล้วก็พัฒนานวัตกรรมทางสารสนเทศค่ะ เพื่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวค่ะนะคะ
อืม
ก็ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมการประกวดค่ะพี่บูม
ครับผม
ที เอ ที Travel นะคะ
Tech Startup
Tech Startup นะคะ
Season สอง นะครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับ ซึ่งงานนี้ก็เรียกว่าชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า
ก็ ค่ะ หนึ่งล้านบาท
หนึ่ง ล้านบาทนะฮะ พร้อมประกาศนียบัตรและของที่ระลึกด้วยนี่นะครับผม
โอ้นะคะ ค่ะ
ส่วนคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครเข้าร่วมประกวดในครั้งนี้นะครับ จะต้องเป็นนิสิตนักศึกษานะฮะและบุคคลทั่วไปอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
โดยรวมทีมนะครับ ทีมละ สามถึงห้า คนนะฮะ และที่สำคัญนะครับ ผู้สมัครต้องอยู่ในประเทศไทยนะครับ ไม่จำกัดสัญชาตินะ ทีมสามารถมีสมาชิกสัญชาติอื่น นอกจากสัญชาติไทยได้ไม่เกิน สอง คนต่อทีมนะครับ ผู้สมัครนะครับควรมีการศึกษาอาชีพหรือความชำนาญหลากหลายแตกต่างกันไปด้วยนะครับ ซึ่งก็เริ่มสมัครตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับ จนถึงวันที่
ค่ะ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับ
นะคะในส่วนของรายละเอียดนั้นนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ได้นะคะ ของ ที เอ ที Startup Thailand ค่ะ
ครับผม
นะคะ
ก็เรียกได้ว่างานนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะฮะในการเสนอนวัตกรรมใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นนำทรัพยากรนะครับ
ค่ะ
การท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยนะฮะ มานำเสนอนะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมก็ได้นะครับ ประเพณีวิถีชีวิตต่างๆนะครับ หรือจะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับ ให้เกิดความยั่งยืน มีการต่อยอดนะธุรกิจสามารถสร้างรายได้ให้กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มีนวัตกรรมนะในการท่องเที่ยวอ่าอาจจะเป็นรูปแบบดิจิตอลก็ได้
ใช่ซึ่ง ใช่นะคะ ซึ่งผลงานที่ส่งเข้าประกวดนั้นนะคะ
ครับ
ต้องใช้เทคโนโลยีนะคะ นวัตกรรมดิจิตอลนั่นเองนะคะ ไม่จำกัดรูปแบบการนำเสนอด้วยนะคะ
อืม
จะก็ เขาเรียกได้ว่าเป็นโอกาส
อืม
ของ หลายๆคนนะคะที่กำลังมองหาช่องทางในการที่จะนำเสนอผลงานตัวเองนะคะ
ครับ อืม
ก็เป็นโอกาสที่ดีเลยนะคะ เรียกได้ว่าต้องขอขอบคุณทางอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ครับผมก็ร่วมกันฟื้นฟูเศรษฐกิจนะฮะหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะครับ
ใช่ค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวหลายๆอย่างตอนนี้ก็เริ่มที่จะกลับมาคึกคักกันบ้างแล้วนะฮะ
ใช่นะคะ
แต่ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่สามารถรับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้นะครับคนในเมืองไทยนี่แหละช่วยกันฟื้นฟูกันก่อนนะฮะ
ค่ะ มาถึงอีกข่าวหนึ่งนะคะ ก็เป็นการอัปเดตนะคะในเรื่องของกยศนะคะ
ครับ
ให้กับ
อืม
น้องๆนะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ หลายๆคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ ในส่วนของกยศนั้นนะคะ เปิดให้ลงทะเบียนถึงขั้นตอนไหนกันแล้วนะคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะ อย่างที่แจ้งไปนะคะ ก็เข้าสู่ในส่วนของกระบวนการกยศขั้นตอนที่ห้าแล้วนะคะ ก็ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการส่งแบบคำร้องขอกู้นะคะก็หมดเขตแล้วนะคะ
อืม ครับ
เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าสู่ขั้นตอนที่หกนะคะ ตอนนี้นะ ตอนนี้ก็เป็นในเรื่องของการจัดทำสัญญาค่ะนะคะ โดยให้น้องๆกรอกข้อมูลนะคะ เข้าที่ระบบ e-student loan นะคะ ภายในวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด กรกฎาคมนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อทำการจัดทำสัญญานั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ไปสู่ขั้นตอนที่เจ็ดค่ะนะคะ จองวันส่งสัญญาค่ะ อันนี้ให้น้องๆเข้าไปจองวันส่งสัญญาได้นะคะ ในที่เพจของ CRRU Loan ค่ะนะคะ ก็มีระยะเวลาเปิดให้จองคิวในการส่งสัญญาเงินกู้นะคะ ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กรกฎาคมนะคะ จากนั้นนะคะ ก็เข้าสู่ขั้นตอนที่แปดค่ะของการส่งเอกสารสัญญานะคะ
ครับ
ซึ่งจะเป็นขั้นตอนของการที่ให้น้องๆนั้นนะคะ อัปโหลดรูปนะคะ รูปสัญญานะคะ ก็คือรูปสัญญาเงินกู้นะคะ
อืม
ที่ระบบเพจ ของ CRRU Loan เช่นกันนะคะภายในวันที่
ครับ
ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กรกฎาคมนั่นเองนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ ในขั้นตอนที่เก้านะคะ จะบันทึกจำนวนเงินค่าเล่าเรียนค่ะนะคะ ซึ่งจะเป็นเฉพาะนักศึกษาที่ยื่นกู้ค่าเทอมนะคะ ที่ระบบ e-student loan นะคะ ภายในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก กรกฎาคมค่ะ
อืม
ซึ่งอยากให้น้องๆเข้าไปติดตามรายละเอียดนะคะ การยื่นสัญญาเงินกู้ในแต่ละขั้นตอนได้นะคะ ที่เพจของ CRRU Loan ค่ะนะคะอย่าให้พลาดนะคะ
ครับ
ถ้าหากว่าเลยระยะวันเวลาไปแล้ว
อืม
ก็จะเข้าไปดำเนินการอะไรไม่ได้แล้วนะคะฉะนั้นตอนนี้เขาขั้นตอนเขาก็จะมีเป็นระบบ
ใช่แล้ว ครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งถึงขั้นตอนที่สิบสองนะคะ จนกว่าจะครบกระบวนการ
อืม
ซึ่งในแต่ละขั้นตอนก็จะมีระยะเวลากำหนดด้วยนะคะ ว่าให้เข้าไปดำเนินการช่วงวันไหนวันไหนนะคะ
ครับ อย่าลืมนะครับว่าเรื่องของเงินนะครับเงินทุนนี่เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวนะครับในการศึกษานะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษานะครับจะต้องขนขวายหาความรู้ด้วยตัวเองยิ่งปัจจุบันนี้
ค่ะ
<coughs> เรามีโซเชียลมีเดียนะครับที่สามารถเข้าไปสืบค้นข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับผม
ค่ะ ใช่
มีอีกหนึ่งข่าวนะครับพี่หนิงคุณผู้ชมที่ เป็นข่าวร้อนเลยนะครับข่าวร่ามาเร็วเลยนะครับผมตอนนี้นะครับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับก็เปิดรับสมัครนักศึกษาทุกชั้นปีนะครับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเรานะครับทุกสาขาวิชาด้วยนะครับเพื่อคัดเลือกรับทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษานะครับที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
ค่ะว่าไงคะ อืม
สิบเก้า ทุนละ สี่พัน บาทนะครับ
ค่ะ
ผู้มีสิทธิ์สมัครนะครับต้องไม่เป็นนักศึกษาทุนอุดหนุนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับและไม่เป็นนักศึกษาทุนขององค์กรภายนอกนะครับ
อืม
โดยนักศึกษาทุนกู้ยืมกยศกรอสามารถสมัครได้
ค่ะ
นะครับผมและสมัครออนไลน์นะครับพร้อมทางหน้าเอกสารในรูปแบบไฟล์ภาพนะครับทางเว็บไซต์ของกองพัฒนานักศึกษานะครับผมใครที่มีผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับเข้าไป Facebook ของกองพัฒนานักศึกษาได้นะครับหรือจะโทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่พี่อ้อยนะครับคุณสุมิตราเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า ต่อ หนึ่งห้า นะครับผมซึ่งสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่วันนี้เลยนะครับแปดกรกฎาคมถึงวันที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับสำหรับทุนที่ทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วย
อืมนะคะ
นี่นะนี่ก็เป็นทุนที่เราช่วยเหลือนะน้องๆนักศึกษากันนะครับผม
ค่ะ
อีกหนึ่งข่าวนะพี่หนิงเรื่องของตำราเรียนวิชาพื้นฐาน
ค่ะ อ่าใช
อัน่นี้ก็เป็นสิ่งที่นะครับสำคัญทีเดียวถ้าไม่มีตำราวิชาพื้นฐานแล้วไม่รู้จะไปสืบค้นข้อมูลได้ยังไง
ข้อมูลจากตรงไหนนะคะค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับผมแล้วก็เรียนไม่รู้เรื่องด้วยนะ
อืม
ซึ่งทางมหาลัยนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนนะวิธีการรับตำรานะโดยสามารถดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับตำราเรียนวิชาพื้นฐานทุกรายวิชาเลยนะครับผมที่เว็บไซต์ของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะครับผมได้ทุกชั้นปีนะฮะตั้งแต่รหัส หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง แล้วก็รหัส หกสาม ด้วยนะครับและ ทั้งภาคปกติจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ด้วย
อืมค่ะ
นะครับผมอันนี้ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ได้เลยนะครับซึ่งทางมหาลัยนั้นจะไม่มีการจัดกิจกรรมการรับตำรานะฮะกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงนะครับก็เนื่องจากว่าการแพร่ระบาดของไวรัสนั่นเองนะฮะ
อืม ค่ะใช่
เราก็ไม่อยากให้แบบว่ามีนักศึกษาเนี่ยเข้ามารวมตัวกันเยอะๆแบบนี้โดยเฉพาะการมารับตำราเนี่ยโอ้โหกี่พันคนพี่หนิงใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
ค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ไปดาวน์โหลดได้เลย
อ๋อก็สะดวกและง่ายด้วยนะคะ
ง่ายมาก ถูกต้องแล้วนะครับหรือหากว่าน้องๆนักศึกษาเนี่ย โหลดมาแล้วเนี่ย มันไม่เหมือนกับอ่านจริงๆเลยนะอยากจะได้ตำราวิชาพื้นฐานที่เป็นรูปเล่มจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ติดต่อได้นะครับที่ศูนย์หนังสือของมหาลัยราชภัฏเชียงรายของเรานะครับได้ทุกวัน
ค่ะตั้งอยู่ตรงจุดไหนคะศูนย์หนังสือ
ศูนย์หนังสืออยู่ ก็ตรงจุด
ศูนย์อาหารอ่า
ฟู้ดอาหารเซ็นเตอร์เลย food center เลยนะครับผมก็ไปติดต่อได้นะครับในวันและเวลาราชการอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของตำราวิชาพื้นฐานที่นักศึกษานะครับจะต้องหนึ่งไปดาวน์โหลดเป็นไฟล์
ค่ะ
พี ดี เอฟ มานะฮะ
ค่ะ
หรือใครที่อยากจะได้รูปเล่มด้วยก็ไปติดต่อที่ศูนย์หนังสือได้ตั้งแต่วันนี้นะครับผม
เอาละค่ะนะคะ ช่วงท้ายสุดสุดท้ายของช่วงของเรานะคะ
อืม ครับผม
ค่ะก็มีในเรื่องของ Marketplace มาฝากเช่นเดิมนะคะหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะช่วงนี้นะคะในกลุ่มราชภัฏเชียงราย
ถูกต้องแล้วนะครับ
Marketplace มีสินค้าอะไรมาอัปเดตนำเสนอกันบ้างนะคะ ฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเข้าไปใน
อืม
เพจนะคะ
ราชภัฏเชียงราย Marketplace
ในในกลุ่มค่ะ ในกลุ่มของราชภัฏเชียงราย Marketplace ได้นะคะ
ครับผม
เยอะมากหลากหลายสินค้าหลากหลาย
อืม
ประเภทมากนะคะก็ยังไงก็ฝากอุดหนุนสินค้าในราชภัฏเชียงราย
ครับ
Marketplace กันด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับช่วงต่อไปค่ะพี่บูมนะคะช่วงที่นี่มีคำตอบวันนี้นะคะมีแขกรับเชิญท่านใดมาร่วมรายการคะพี่บูม
อืม โอ้วันนี้ก็มีแขกรับเชิญนะครับมาหลากหลายท่านเลยนะครับ ท่านแรกก็จะเป็นผู้อำนวยการของกองวิเทศสัมพันธ์นะครับผม
ค่ะ
ท่านก็จะมาพูดคุยเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศนะฮะ ตอนนี้เราเรียกว่าทางมหาลัยของเราเนี่ยก็มีนักศึกษาที่เป็นต่างประเทศนะครับ
อืมอืมค่ะ
มาเรียนที่มหาลัยของเราด้วยนะครับ
มาเรียนที่ค่ะก็อย่างเช่น
อืม
ทางนักศึกษาจีนนะคะอันดับหนึ่งเลยนะคะ
มีจีนนะ ครับ มีเคยมีจีน มีประเทศสิงคโปร์
ค่ะ
เกาหลี
ค่ะ
อ่าอเมริกา
อืมนะคะ
หลากหลายเชื้อชาติเลย
ใช่นะคะแล้วก็ก็เรียกได้ว่าจะมาพูดคุยพบปะกับน้องๆนะคะในเรื่องของการศึกษาต่างประเทศด้วยนะคะ
อืม ถูกต้องแล้วมาเรียนที่ราชภัฏเชียงรายของเรานะครับ
อ่า เพราะว่า
ไม่ได้มีดีแค่เรียนในประเทศไทย
ใช่
เรามีสามารถไปเรียนต่อถึงต่างประเทศได้ด้วย
ใช่นะคะเรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีของน้องๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เรามีนักศึกษาจากประเทศหลายประเทศเข้ามาแลกเปลี่ยนในมหาวิทยาลัยของเราด้วยนะคะ
ครับ อืม ใช่แล้ว
เรื่องราวรูปแบบวิธีการต่างๆนะคะจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปคุยกับช่วงที่นี่มีคำตอบนะคะพบกับผู้อำนวยการกองวิเทศสัมพันธ์นะคะดรธีรวัฒน์วังมณีนะคะ
อืม ครับผม
ก็จะมาให้คำตอบนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะพี่บูมนะคะก็เป็นในเรื่องของงานสโมสรค่ะและงานกู้ภัยด้วยนะคะ
ครับ อืม
ก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ปฐมทัศน์นะคะ
บรรณเลิศนะครับ
บรรณเลิศนะคะท่านก็ได้มาร่วมเป็นแขกรับเชิญในรายการช่วงที่นี่มีคำตอบด้วยนะคะ
อ่า
ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของงานสโมสรแล้วก็งานกู้ภัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายด้วยค่ะ
ครับผมก็เรียกได้ว่าเรามีงานสโมสรนะก็อย่างที่บอกว่างานทั้งงานกู้ภัยด้วยก็เป็นงานที่เราได้ไปแบบช่วยเหลือสังคม
ค่ะ
นะ
เป็นจิตอาสาอีกค่ะ
จิตอาสาครับผมมีเคยเคยเห็นนักศึกษานะครับเป็นกลุ่มเลยนะรวมกลุ่มกันเป็นงานกู้ภัยเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเป็นงานจิตอาสาจริงๆที่ได้มีรายได้ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีคือทำด้วยใจจริงๆนะคะในการที่จะช่วยเหลือนะคะผู้ที่
ได้เงินไหม เออนะฮะ นะ ครับ
ได้รับความเดือดร้อนหรือว่าผู้ที่ได้รับความลำบากนั่นเองนะคะ
อืม ครับ ก็เรียกได้ว่านับถือน้องๆกลุ่มนี้เหลือเกินนะฮะที่เขาทำแบบด้วยใจจริงๆนะครับเรายังไม่ได้ขนาดนั้นนะพี่หนิงใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่นะคะทุกคนก็ต่างเสียสละเวลาส่วนตัวนะคะในการที่จะร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาด้วยนะคะแล้วก็
อืม ครับ อ่า
ก็ต้องเรียกได้ว่าเราก็จะเป็นอีกแรงบันดาลใจนะคะให้กับผู้ที่ทำงานด้านนี้นะคะ
อืม ครับผมเดี๋ยวยังไงช่วงหน้านะครับมาติดตามนะฮะกับ CRU ที่มีคำตอบด้วยนะครับใครที่มีอืม
ใช่และพลาดไม่ได้ช่วงสุดท้ายของเรานะคะ
วันนี้นะฮะ
สองบัดดี้ของเรานะคะ
ครับผม
ค่ะจะมีเรื่องราวนะคะสาระหรือว่าวาไรตี้อะไรมาพูดคุยกันก็ติดตามชมกันได้นะคะอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะเพราะว่าอยากให้เราอยู่ด้วยกันจนถึงก่อนเที่ยงเลยนะคะค่ะ
บัดดี้ทอล์ก อ่า อืม ครับผม ถูกต้องแล้วนะ ใช่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้สอง จะเรียกว่าสองสาวสองหนุ่มดี
ค่ะ <laughs> เรียกแบบไหนก็ได้นะคะค่ะ
<laughs> ทั้งสองท่านละกันเออนะฮะ ก็จะมีเดี๋ยวมาดูว่ามีของมาแจกหรือเปล่า
ใช่นะคะ
อ่าอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีโอ้ยหลายมีหลายๆอย่างมีหลายๆคนก็ได้รับของแล้วไปแล้วอืม
แล้วก็ใช่เราส่งของไปให้ด้วยสำหรับผู้ที่ร่วม
อืม
เล่นเกมในรายการนะคะ
ครับ อ่าอยู่เรียกว่าดูฟรีไม่ได้เสียตังค์ด้วยใช่ไหมครับแล้วยังได้ของขวัญด้วยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จากพวกเราด้วยนะครับผมอืม
ค่ะ เอาละค่ะนะคะช่วงนี้นะคะเราสองคนนะคะก็ต้องขอตัวกันไปก่อนนะคะ
ครับผมแล้วก็พบกันใหม่นะครับในช่วงของ
ค่ะ
CRU News นะครับ คุยข่าวเด่นนะครับ
ค่ะทุกวัน
ทุกวันจันทร์
ค่ะ
พุธและวันศุกร์นะฮะ
ค่ะเวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณค่ะ
ครับผมแล้วก็ยังไงช่วงท้ายนี้นะครับเราจะลาไปด้วยนะครับมิวสิกวิดีโอนะครับ No COVID นะจากน้องๆโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับความน่ารักของน้องๆนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวยังไงเชิญชวนนะครับคุณผู้ชมไปรับชมกับมิวสิกวิดีโอนี้ได้นะครับจะห่างไกล
ติดตามชม ค่ะ
No COVID ยังไงเดี๋ยวไปฟังน้องๆกันนะครับวันนี้ผมบูมวิศรุตม่วงคำภาครับ
หนิงกีรัตยาวงศ์สารพีค่ะ
ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ